โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นะครับผมกับการเล่นเกม FIFA Online 3 เช่นเคยโอเคแต่ในครั้งนี้ก็เมื่อเห็นรูปแบบของทีมแล้วก็น่าจะรู้นะว่าคลิปนี้มันเป็นเกี่ยวกับคลิป Full Team เนาะ แต่ในครั้งเนี้ย มันอาจจะไม่ Full Team ซะทีเดียวแต่มันเป็นตัวนักเตะ ที่แบบว่าเป็นทีมที่เขาเก็บครบมาแล้วนะครับนักเตะที่มันมีเข้ามาใหม่ในปี 2010 นั่นเองนะครับผมซึ่งหลายๆคนนั้นยังหาบวกหนึ่งกันยากด้วยนะเพราะว่าในตลาดนี้แม่งแทบจะไม่มีขายเลยแต่คนนี้ฮะ เขาได้เอามาให้ผมก็คือน้องปอนนั่นเองนะครับน้องปอนชันทัศน์จันทัศน์นะครับอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็เรามาดูเฉพาะตัวที่มันเป็นตัวที่เข้ามาใหม่แล้วกันโอเคก็มีเลยนี่เลยฮะจาเวียซาเนตินะครับผม ก็เป็นกองหลังอินเตอร์มิลานสมัยปี 2010 เนาะ นี่เขามีบวก5เลยนะครับผมบวก5เลยแล้วก็เนสต้าฮะกองหลังตัวแกร่งของเอซีมิลานนะซึ่งเรียกง่ายๆว่าเป็นคู่แข่งกับอินเตอร์มิลานแต่วันนี้มาอยู่ทีมเดียวกันนะครับผมโอเคก็ เนสต้าก็บวก5เช่นกันนะครับผมแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ก็คือไลออนกิกนะครับผมซึ่งไลออนกิกเนี่ยผมบวก1อ่ะอยากได้มากเลยนะ แต่น้องคนนี้ฮะเขาไปเอาบวก5มาได้ยังไงโอเคก็เราไม่ต้องไปรู้เนาะ ก็น้องเขาได้บวก5มานะก็นี่เลยฮะตามนี้ โอ้โห บวก5ไรอันกิก ซึ่งราคามันยังไม่ค่อยแพงเพราะยังไม่มีใครลงนะครับผมโอเคปี 2010 เหมือนเดิมแล้วก็อีกตัวนึงก็คือเดโก้นะครับผมเดโก้ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าน่าจะอยู่เชลซีนะครับผมน่าจะอยู่เชลซีก็เป็นกองกลางทีมชาติโปรตุเกสนะครับผมแต่น้องอันนี้เขามีแค่บวก3เนาะถ้าทางจะยังหามาไม่ครบนั่นเอง โอเคก็มี4ตัวนี่แหละที่เพิ่งเข้าใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะลองไปดู ranking กันนะลองดู ranking กันว่า กองหลังจะเขาเรียกว่าอะไรจะแน่นขึ้นไหมถ้ามีเนต้าซาเนติเข้ามานะตัวใหม่บวก5ด้วยแล้วก็ไลออนกิกที่เป็นปีกจะพิ้วไหมโอเคเดโก้นี่เขาจะคอยเติมเกมได้ดีไหมนะครับผม แล้วก็โอ้โหมีอีกาดี้บวก8ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นตัวเสริมเข้ามาเฉยๆไม่เกี่ยวกับ ชื่อคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า4ตัวนี้จะเด่นยังไงจะพิ้วยังไงไหมดูสัก2นัดนะ ไปดู ranking กันเลยครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในครึ่งแรกเลยนะ full team ทีมที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่างไลออนกิกเนต้าแล้วก็ซาเนติแล้วก็เดโก้นะครับผมโอเคไปเดโก้ เนต้าจ่ายซามูเอลมาแล้วฮะ อีกาดี้ โหเตียนเวียรี่ เอโต อีกาดี้ อีกาดี้อีกแล้วฮะ โอ้โหอีกาดี้เกือบทำประตูได้เดโก้มงไม่ได้เลย บูเมยังฮะเลี้ยงมาแล้วแล้วจังหวะนี้ยังไงไลออนกิ๊กโอ้โหดันเอาบอลมาได้ไลออนกิ๊กปีกพ่อมดปีกพ่อมดเลี้ยงไปไหน โอ้โหมาแล้วปีกพ่อมด ปีกพ่อมดล็อกโอ้โหล็อกอะไรอ่ะ ไม่ได้ล็อกเลย มาแล้วจังหวะนี้เข้ามาบ้าง ลิยักมาเลส ไลออนกิ๊กไปเบียดเอาบอลยังไม่ได้ครับผมเอโต้ ยังเบียดแย่งบอลได้โอเคซามูเอล เกือบไปนะครับผมจากจังหวะเมื่อกี้ โอเคเอาใหม่ เอโต้ดักบอลได้เด็ก วีเอลี่โอ้โห เพื่อนแม่งวิ่งไปไหนไม่รู้ เขามาบ้างแล้วจังหวะนี้ติดซามูเอล ติดคานาวาโร เดโก้เล่นกับไลออนกิ๊กไลออนกิ๊กไลออนกิ๊กลากไปแล้ว โอ้โหล็อกก่อน ไลออนกิ๊กลากเดี่ยวมาเลยโอ้โหปีกพ่อมดอาศัยเดี่ยว ปั้น อุตส่าห์ปั้นเลยเนี่ยปั้นเลยอ่ะ อ้าวโกมันรออะไรเนี่ย เดโก้ เปียริ ซานเนติ โอ้จ่ายมา โดนโรเมโอลูกากูยิงเข้าไปนะครับผม โอ้โห งงดิลูกนี้ งงเด้งงเด้ โอ้โหอะไรวะ เวียริเดโก้ อิกาดี้นะครับผมเลี้ยงเข้ามาแล้วแล้วยังไงวิ่งดิพวกทำไมไม่ค่อยวิ่งเลย เวียริเวียริ อิกาดี้ปั่นเอ้า ซ้ำอีกทีโอ้โหไม่ได้ไร โอเคเนต้า ตรงเอลไหลมาให้ไลออนกิ๊กแล้วไลออนกิ๊กขอเดี่ยวอีกเช่นเคย ไปแล้วฮะไป ไปแล้วไลออนกิ๊กไลออนกิ๊ก ไลออนกิ๊กไลออนกิ๊กไลออนกิ๊ก เกือบไปอุตส่าห์ขึงอยู่พักใหญ่ โอ้โหแม่งลีลา เวียงบอลมาติด วีเอลี่นะวีเอลี่ กาดี้ไลออนกิ๊ก ปัน ติดอีก เดโก้มงให้ไลออนกิ๊กไลออนกิ๊ก ยิงโอ้โหปาดอีกอะไรวะ ไปเดโก้เปิดโค้งมาแล้วอีกาดี้โขกแล้ว ซาเนติยังไงฮะ ไลออนกิกยิงเฉียดตาข่ายวะลูกนี้กดเต็มข้อเลย ยังไงเอ็ดวินวานเดอร์ซา เปิดยาวมาฮะ เวียร่าหม่งไม่ได้เลยเฮ้ยโอเคเนต้ายังสกัดดีนะครับผม ไปแล้วเดโก้ไลน์กิกกูอยู่ไหนวะเนี่ย อีกาดี้ปั่นเลยแล้วกันจบ บวก8นะครับผมอีกาดี้ โอ้โห แคมเบียโซ โอ้โหซาเนติ เดโก้ เล่นกับไลออนกิกครับผมไลออนกิกขึ้นไปแล้วขึ้นไปขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกนั่นแหละสวย แล้ว เปิดมาสวยเอโตโคก คือยังไม่คมอ้าว ได้เปิดตรงนี้เฉยครับผมไปเลยแล้วกันแฟรงค์แลมเดโก้มาเปิดไป วีเอล่ามงเรียบร้อยครับผมปาติกวีเอล่า โอ้โหก็น่าจะชนะแล้วล่ะมั้ง เดโก้โอ้โหล็อกสวย ไลน์กิกโอเคผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปนะครับผมโอเคนะครับในนัดแรกเนาะเราก็ชนะไป2-1รู้สึกว่า คู่ต่อสู้นะเขาจะออกในช่วงครึ่งแรกมั้งผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะว่าเขาออกไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกสักนัดหนึ่งนะครับผมไป โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกนัดหนึ่งนะครับนัดที่2ไปหลุยส์ ซัวเรส เอ้ยอเล็กซิส ซานเชส เอ้าซามูเอลมงวืดอีกแล้ว แคมเบียโซเบียดเมสซี่สปิลเลยครับผมแล้วเตะอัดลีโอเนลเมสซี่ออกไปก่อนโอเคไลออนกิก 1-2 1-2 ไปแล้วไลออนกิกอย่างพิ้วฮะจังหวะนี้เลี้ยงเข้ามาแล้วยังไงยังไงฮะยังไง ยังไง ปันโอ้โห เนสตานะครับขึงบอลได้ ไหลมาแล้วเดโก้แล้วอีกาดี้ต่อได้ไลออนกิกไลออนกิก 1-2 หรือเปล่า 1-2-3 ครับผม ไลออนกิก ปัน ปั่นติดอย่างเดียวเลย โอเคเรายังได้ทุ่มนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมไป อีกาดี้ เดโก้ซัดไกลชนเสานะครับผมโอ้โหซัดไกลเอาเรื่องนะครับแถว2สำหรับเดโก้ โอ้โห สาเนติยังดักบอลได้สวยเดโก้ไหลมาเล่นกับซามูเอล ชิปลูกนี้ข้ามมาให้อีกาดี้ เรียบร้อยโอ้โหโกล เลยทีเดียวนะ เมสซี่เรียบร้อยเสร็จไลน์กิกเสร็จ ไปแล้วครับผมไลน์กิกไลน์กิกอุ้ยจาน ฟาวเปล่ามันอันธพาลจานแจกใบเหลืองเลยครับผมจานบอก yellow card เอาไป จากจังหวะนี้เราต้องให้ไลน์กิกมาเคลียร์บ้างแล้วนะครับผมซัดไกลลูกนี้ปั่นโค้งเกือบไป โอ้โห มาบ้างติดเนต้านะครับผมเกมรับยังเหนียวแน่นสำหรับเนต้า โอเคไปแล้ววีเอลี่ไลออนกิกขอทำประตูบ้างนะครับผมโอ้โห ไรอันกิกของเรานะครับทำประตูได้แล้ว โอ้โห กัปตันด้วยนะวันนี้โอ้ แล้วก็เนมาร์เนมาร์ เนมาร์ยังไงโดนซาเนติบังบอลไว้อยู่ โอ้โห เนต้านี่เคลียร์บอลดีมาก ไป ไรอันกิกขออีกแล้วหรือเปล่า ขอหรือเปล่าไรอันกิกยังไง งัดบอลโอ้โห จะเหนือไปไหนเนี่ย ยังดักบอลได้แข็งแกร่งนะครับ เดโก้ไหลมาแล้ว ยังไง เอ้า โอ้โถล้ำหน้าปะเนี่ย ไม่ล้ำ ไม่ล้ำไรอันกิก มาหน่อยดิ โอ้ จุดโทษ เรียบร้อยครับผม จานเป่าฮะ จานเป่า อย่างนี้เราต้องเอาไรอันกิกมาแทน ตำแหน่งมันมาอยู่แล้ว ตัดเข้ามุมขวา บนเลยนิ่งๆไปครับผม โอ้โหไรอันกิกไรอันกิกไรอันกิกจิ้มบอลมาได้สวยแล้ว แตะหนีไปอีกหนึ่งโอ้โหมาแล้วฮะไรอันกิกจอมพิว อีกฟองมดล็อกยังได้ทุ่มนะ เอ้ย เตะมุมนะครับผม โอเค เดโก้เปิดโค้งมาให้เวียริโขกแล้ว ยังไงบอลมาถึงซาเนตินะ เอ้า โถ่เอ้ย เอ้า ยังได้จานแม่งเรียบร้อยแล้ว โอ้โหผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปนะครับผม ชนะไป 3-0 โอเคนะครับ ในนัดที่ 2 เราก็ชนะไป 3-0 เลยไลออนกิกของเราได้ไปถึง 9.4 เรตติ้งนะครับผม โอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับ การทำ full team แปลกแหวกแนวนะ แต่รอบนี้มันอาจจะไม่ถึงขั้น full team แต่ก็มันเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะ ก็มีทั้งไลออนกิก เดโก้ แล้วก็เนสต้านะครับผม แล้วก็จาเวียซันเนตินะครับผม ที่ 4 ตัวที่เป็นปี 2010 เปิดหาได้จากการ์ดธรรมดาด้วยนะครับผม แต่ไม่รู้น้องเขาไปเอามาจากไหนบวก 5 เลยนะครับผม ก็เรียกง่ายๆว่าอาจจะเก็บหอมรอมริบแล้วก็ตีบวกจนได้บวก 5 นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ในตลาดยังไม่มีขายเลยด้วยซ้ำ โอเค ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับ full team แปลกแหวกแนว ก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ผมทำ full team อะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครมี full team อะไรแปลกๆที่ทำไว้แล้วนะ ก็ส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยแฟนเพจนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ full team ครั้งนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะคราวหน้าจะเป็น full team อะไรคอยติดตามได้เลยครับผม บาย